หน่วยอาชีพในฝัน เรื่องสถานที่ทำงานของอาชีพต่างๆ
ณ ตลาดสดแห่งหนึ่ง
โอ้ย ร้อนก็ร้อน ไม่เห็นมีลูกค้าสักคนเลย โอ้ยอีหนูอีหนู
ว่าไงจ๊ะยาย
อีหนู อีหนูมาซื้อผักซื้อผลไม้กับป้าหน่อยสิ เอาอะไรดีอ่ะ
อันนี้อะไรอ่ะกี่บาทอ่ะ
เนี่ยนะให้ฟรี
โอ้ยขอบคุณค่ะ
เอาไปเถอะเพราะว่าป้ารับออเดอร์ได้เยอะเดี๋ยวป้าจะไปส่งตามสถานที่ต่างๆ เดี๋ยวจะพาหลานๆไปดูด้วย ว่าสถานที่ที่ป้าไปส่งเนี่ยเป็นสถานที่อะไร ไปกันเลยจ้า
ป้าจะพาเด็กๆ ไปส่งของตามสถานที่ต่างๆ ไปดูซิว่ามีสถานที่อะไรและทำอาชีพอะไรบ้าง
สถานที่นี้นะคะเป็นสถานที่ที่ใช้ในการรักษาคนไข้ เมื่อเด็กๆเจ็บป่วยนะคะ เด็กๆก็ต้องไปโรงพยาบาล โรงพยาบาลเป็นสถานที่ทำงานของคุณหมอและพยาบาล สถานที่นี้เด็กๆรู้จักไหมคะว่าคือสถานที่ไหน สถานีตำรวจค่ะ ใช้ในการปฏิบัติงานและใช้ในการ ขังผู้ต้องหาค่ะ เป็นสถานที่ทำงานของคุณตำรวจค่ะเด็กๆ สถานที่นี้นะคะ เด็กๆน่าจะเคยขับรถผ่านค่ายทหารกันค่ะ เป็นสถานที่เข้าค่ายและยังเป็นสถานที่ปฏิบัติงานของพี่ทหารอีกด้วยค่ะ สถานที่นี้นะคะ โรงเรียนเป็นสถานที่ที่เด็กๆคุ้นเคยกันเป็นอย่างดี และยังเป็นสถานที่ปฏิบัติงานของคุณครูที่ใช้ในการสอนหนังสือค่ะ สถานที่นี้นะคะคือตลาดสดค่ะ เป็นสิ่งที่เด็กๆนะคะ น่าจะชื่นชอบค่ะในการเลือกซื้อผักผลไม้ต่างๆ เป็นสถานที่ทำงานของพ่อค้าและแม่ค้าค่ะ สถานที่นี้คือห้องครัวค่ะ เด็กๆน่าจะเคยเห็นอยู่ที่บ้านของตัวเองกันแล้วนะคะ ใช้ในการประกอบอาหารค่ะ ซึ่งเป็นที่ทำงานของเชฟหรือกุ๊กค่ะ สถานที่นี้นะคะเป็นสถานที่รับส่งสิ่งของค่ะ ซึ่งเด็กๆนะคะ น่าจะเคยเห็นคุณพ่อคุณแม่ค่ะ ไปส่งของที่ไปรษณีย์ซึ่งเป็นสถานที่ทำงานของบุรุษไปรษณีย์ค่ะ สถานที่นี้นะคะคือสนามบินค่ะ ผู้ปกครองบางคนนะคะอาจจะเคยพาเด็กๆนะคะ ไปเที่ยวที่สนามบิน หรือพาเด็กๆนะคะ บินไปต่างประเทศหรือบินไปเที่ยวต่างจังหวัดค่ะ ซึ่งเป็นสถานที่ทำงานของนักบินและแอร์โฮสเตสค่ะ สถานที่นี้นะคะเด็กๆน่าจะเคยเห็นกันอยู่บ่อยๆค่ะ คือสถานีดับเพลิง ใช้ในการช่วยเหลือไฟไหม้ค่ะ ซึ่งเป็นสถานที่ทำงานของนักดับเพลิงค่ะ สถานที่นี้หลายๆบ้านนะคะ มีสวนเป็นของตนเองในการปลูกพืชผักผลไม้ เพื่อนำมาจำหน่าย ซึ่งเป็นสถานที่ทำงานของเกษตรกรค่ะ สถานที่นี้เป็นสถานที่ที่เด็กๆได้พบเจอกันอยู่บ่อยๆ นาข้าว นาข้าวเป็นสถานที่ทำงานของชาวนา สถานที่นี้คือโบราณสถาน หรือสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ จะมีคนคอยนำเที่ยวและคอยให้ความรู้ ซึ่งเป็นสถานที่ทำงานของไกด์นำเที่ยวหรือมัคคุเทศก์ค่ะ สถานที่นี้นะคะเป็นสถานที่ที่ให้ความสนุกสนานและเพลิดเพลินค่ะ เวทีคอนเสิร์ต ซึ่งเป็นสถานที่ทำงานของนักร้องค่ะ สถานที่นี้เด็กๆรู้ไหมคะว่าคือสถานที่ไหน กองถ่ายละครค่ะ ใช้ในการถ่ายหนังถ่ายละคร ซึ่งเป็นสถานที่ทำงานของดาราและนักแสดงค่ะ สถานที่นี้คืออาคารสถานที่ใช้ในการสร้างตึกสร้างอาคารและสร้างบ้าน ซึ่งเป็นสถานที่ทำงานของวิศวกรค่ะ สถานที่นี้นะคะคือสถานีโทรทัศน์ค่ะ ทุกๆเช้านะคะ คุณพ่อคุณแม่นะคะก็จะชอบเปิดรายการข่าวค่ะ ซึ่งเป็นสถานที่ทำงานของนักข่าวค่ะ สถานที่นี้เด็กๆอาจจะเคยเห็นกันทางโทรทัศน์ บริษัทเป็นสถานที่ที่พูดคุยเกี่ยวกับธุรกิจค่ะ ซึ่งเป็นสถานที่ทำงานของนักธุรกิจ สถานที่นี้คือบริษัทหรือบ้าน เป็นสถานที่ที่ใช้ปฏิบัติงานของนักโปรแกรมเมอร์ค่ะ สถานที่นี้คือสถานที่ต่างๆหรือบ้าน เป็นสถานที่ที่เด็กๆหลายๆคนชื่นชอบ และยังเป็นสถานที่ทำงานของเหล่ายูทูบเบอร์คนดังที่ใช้ในการสร้างคอนเทนต์อีกด้วยค่ะ
โอ้ย เดินส่งของจนเหนื่อยหมดแล้วเนี่ย อีสาวเล็ก เมื่อกี้มันไปส่งโอ้ยส่งหลายสถานที่มากเลย ป้าเนี่ยเหนื่อยเหลือเกินเดี๋ยวอีสาวเล็กบอกหลานๆที่นะว่าสรุปแล้วเราไปส่งที่ไหนอะไรยังไงมามั่งเดี๋ยวบอกไปเลยนะเดี๋ยวป้าไปพักผ่อนก่อนไปก่อนนะ
เมื่อสักครู่นะคะเด็กๆนะคะ ก็ได้ดูไปแล้วค่ะว่าคุณป้านะคะ พาไปส่งผลไม้ตามสถานที่ต่างๆ เด็กๆชื่นชอบสถานที่ไหนหรือว่าชื่นชอบอาชีพไหนเป็นพิเศษไหมคะ อย่าลืมส่งคลิปกลับมาฝากคุณครูด้วยนะคะ
อ้าวอีสาวเล็กไปไหนนั่นน่ะบอกให้บอกกับเด็กๆหลานๆไม่รู้บอกจบหรือยัง เอาไทยสาวเล็กไปแล้วนั้นเดี๋ยวป้าไปมั่งนะเอ๊แต่ก่อนอื่นนะก่อนไปเนี่ยป้ารับออเดอร์ผักอีกนะเดี๋ยวรอบหน้าสั่งป้าได้นะผู้ปกครองหรือหลานๆหรือเด็กๆคนไหนสั่งมันเลยไปแล้วจ้ะบ๊ายบาย
หลังจากที่เด็กๆได้เรียนรู้ไปแล้วนะคะ วันนี้คุณครูมีกิจกรรมใบงานเกมการศึกษาหน่วยอาชีพในฝัน เกมจับคู่อาชีพกับสถานที่ทำงานค่ะ เดี๋ยวเราไปทำพร้อมๆกับคุณครูเลยค่ะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ บัตรภาพแรกทางด้านซ้ายมือนะคะ เป็นบัตรภาพของคุณพยาบาลค่ะ ภาพถัดมาเป็นภาพของคุณตำรวจ และนักดับเพลิงค่ะ เดี๋ยวเรามาดูบัตรภาพทางด้านขวามือกันบ้างนะคะ สถานที่แรกนะคะ เป็นสถานีดับเพลิงค่ะ บัตรภาพถัดมาเป็นโรงพยาบาล และภาพสุดท้ายเป็นสถานีตำรวจค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูบัตรภาพแรกทางด้านซ้ายมือกันเลยค่ะ คุณพยาบาลนะคะ เด็กๆคิดว่าคุณพยาบาลทำงานที่ไหนคะใช่แล้วค่ะ คุณพยาบาลทำงานที่โรงพยาบาลใช่ไหมคะ ตรงกับบัตรภาพไหนทางด้านขวามือคะเด็กๆ ตรงกับบัตรภาพที่2ใช่ไหมคะ เด็กๆก็โยงเส้นจับคู่ได้เลยค่ะ เมื่อเด็กๆทำใบงานข้อที่1เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เด็กๆทำข้อที่2และข้อที่3ด้วยตนเองได้เลยค่ะค่ะ เดี๋ยวเรามาตรวจสอบความถูกต้องกันค่ะ มาตรวจสอบความถูกต้องของข้อที่2และข้อที่3กันเลยค่ะ ข้อนี้เด็กๆตอบกันถูกไหมคะ คำตอบคือ คุณตำรวจคู่กับสถานีตำรวจค่ะ และข้อสุดท้ายนี้เด็กๆตอบกันถูกต้องไหมคะ นักดับเพลิงคู่กับสถานีดับเพลิงค่ะเด็กๆ เมื่อเด็กๆจับคู่เสร็จเรียบร้อยแล้วระบายสีให้สวยงามค่ะ วันนี้คุณครูก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ